ร้านนี้อะไรกะอาเหรอ
อ่า
กะอาเหมือนแม่เราเลยอ่ะแม่เราชื่อบีอานะทุกคน
มีไก่สองใส่ถ้วยใส่ถุงค่ะ
เดี๋ยวจะให้แม่ดูว่าร้านกะชื่อกะอาเธอแม่นำมาปิดอาให้
ใส่ถ้วยนะ
คนที่ คนคนที่ชื่อกะอาหารสวยร่ำรวยเก่งเนาะอยู่ลูกค้าเก่งีใจดีอืมสูงมากไปก็จะแถมกุ้งสามสี่ตัว
ใจด อืม
จะโชคกินอะไรแล้ว
เหมือนคุณแม่มากเลยกะยิงสวัสดีค่ะ
จะโชคกินอะไร
มาซื้อสุกี้
เออ
เธอจะเลี้ยงฉันใช่ไหม กินเลยกะยิงไอ้ทำให้กะยิงให้กะยิงทำให้กะยิงอันหนึ่งนะรวมมิตรเลย
ได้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 รอแป๊บนึงนะรอเลยเนี่ยทำแล้ว
เราก่อน
เจอเพื่อนเหลา
พี่นัดไม่เป็นนัดนะ นี่ทุกคนตอนนี้ทุกคนพี่อยู่ที่สนามช้างยะลาเธอเดี๋ยววันนี้ทุกคนพี่วิจะมากินอะไรนะเธอหิวมากสุกี้นะเธอในสนามช้างยะลาคำว่าสุกี้มัน signature อยู่แล้วเธอเดี๋ยวพี่วิจะกินสุกี้ไก่นะเธอพี่ซุปจะเอาไหมตากล้องจะเอาไหมเธอ
เอา เอาค่ะ
โอเคตามมาทุกคนร้านนี้นานเลยเนาะหลายปีเลยเนาะ
ใช่
โอ้
ไม่มาแล้ว
แล้วในสนามช้างเธอมันไม่ใช่มีสุกี้อย่างเดียวมันมีหลายอย่างมากหลายอย่างจริงๆนะเธอร้านนี้เป็นร้านมันไม่ใช่ประจำของพี่วีนะแต่ว่าถ้าพี่วีมาสนามช้างคือพี่วีต้องกินต้องซื้อตากล้องจะกินไหม
กิน
ฉันให้เธอพันหนึ่งเอาไหมอ่าโอเค ตั้งแต่ซื้อมาร้านสุกี้นี่เธอพี่ไม่รู้จักว่าแม่ค้าชื่ออะไรนะเธอเดี๋ยวพี่วีจะให้ดูนะเธอเป็นสุกี้ที่แบบว่าเราไม่ต้องปรุงอะไรกันเขาสำเร็จรูปอยู่แล้วเออ อ๋อนี่ปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่นู่นนู่น
ร้านไหนเออนี่ไง สุกี้ เอาสุกี้
ค่ะสุกี้ค่ะ
นี่เธอแกมาสุกี้
ค่ะ
เอาสองถ้วย
ค่ะ
แม่แม่แม่มีสุกี้ไก่ไหม
นี่ค่ะ
ตากล้องน้องสุกี้ก็บอก
สุกี้ไก่
ไก่พี่วินเอาไก่ผสมทะเล
อ่า
นี่นะไก่
เลยเหรอ
บุเล่บุเล่รวมมิตร
เอาวันนี้นะ รวมมิตรนะ
จ้ะรวมมิตรหนึ่งไก่หนึ่ง
จ้า จ้าเอาวันนี้กินวันนี้ไม่เอาพรุ่งนี้เอาเร็วๆเอาถูกๆเอาตึ้งๆเอาปัง
กินวันนี้ โอเค ได้แป๊บหนึ่ง อ่า จบข่าว
ๆอืม เธอพอมาเดินมาปุ๊บมันจะมีสองร้านนะแต่ว่าพี่มาร้านนี้ไม่แน่ใจอ่ะมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าร้านไหนไงใช่เคยอุดหนุนทั้งสองเลย
ร้านนี้ อ๋อเหรอ
ร้านนี้อะไรกะอาเหรอ
อ่า
กะอาเหมือนแม่เราเลยอ่ะแม่เราชื่อบีอานะทุกคน
มีไก่สองใส่ถ้วยใส่ถุงค่ะ
เดี๋ยวจะให้แม่ดูว่าร้านกะชื่อกะอาเธอแม่นำมาปิดอาให้
ใส่ถ้วยนะ
คนที่ คนคนที่ชื่อกะอาหารสวยร่ำรวยเก่งเนาะอยู่ลูกค้าเก่งีใจดีอืมสูงมากไปก็จะแถมกุ้งสามสี่ตัว
ใจด อืม
เดี๋ยวเธอดูนะจะทำได้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่ารอคิวอีก
จ้ะ ไม่ไม่รอคิวสองคุณเจ๊ ทำให้เธอก่อนเลยทำให้เธอก่อนเลยเธอจะไป
โอเค เลิศ นี่ดูดูดูป้ายเนาะ
ดูรีวิว
มี มีมีราคงราคาเลยเธอซุกี้อ่ะเออ
อ่าลงรีวิวให้เราด้วยนะ
เออ ใครที่อยู่กทมอยากจะมาลองแบบในในเมืองยะลาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดนะมันไม่ได้มีระเบิดตุ้มตุ้มทีถ้ามีระเบิดมาทุบนะพี่วีได้เลย แล้วก็ในนี้นะที่พี่วีชอบคือเป็นหมี่คลุกอยู่อยู่ข้างหน้านู่นหมี่คลุกคือจึ้งมากมาปุ๊บตั้งแต่ว่ามันมีสาขาโกตาบารูไงพี่วีก็เลยอุดหนุนโกตาบารูเลยแต่ว่าซุกี้กะอ่ะมันไม่มีสาขาโกตาบารูตรงนี้ทีเดียว
ที่เดียวจากในยะลามีหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ
อืม เพราะว่ารักผมแค่คนเดียวไม่นอกใจ
จ้า
อันนี้ยังไม่กิน
เธอรู้ได้ไงอ่ะเธอถามเพื่อนยัง
ยอ ยอ กินไหม เอา ยอเป็นได้รับพรีเซนเตอร์ใหม่ของแบรนด์ซันไล
แล้วก็จะมาจะมาไฮเตอร์อะไรแบบนี้
จะมาให้เตอร์เร็วๆนี้
ก็เกิดจะโชคกินสไลด์
ไปอุดหนุนได้ ไปอุดหนุนได้นะที่รามันนะเธอ ใส่กล้วยนะกะนะ
ไม่จะโชคกินสไลด์แล้ว
เหมือนคุณแม่เลย
จะโชคกินสไลด์
กะยิงสวัสดีค่ะ มาซื้อสุกี้
เออ
เธอจะเลี้ยงฉันใช่ไหม กินเลยกะยิงไอ้ทำให้กะยิงกะยิงทำให้กะยิงอันหนึ่งนะรวมมิตรเลย
ได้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 รอแป๊บนึงนะ
เราก่อน
รอเลยเนี่ยทำแล้ว
เจอเพื่อนเหลา
พี่นัดไม่เป็นนัดนะ นี่ทุกคนดูสิถารามเธอน่าอีทมากน้ำซุกี้นี่สำเร็จทำทำเสร็จแล้วใช่ไหมเออยว่าดีกี่ฟอเธอเอา ยว่าแง่ต่อ
แห้งค่ะรวม
เนี่ย
Saya sudah
พี่สุดจะเอาน้ำอะไร
รู้สึกตะการจะเอานะ
น้ำอะไรจ้าแก้วสิบบาทนะน้ำถัง
อะไรอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำส้ม
อ่าเอานี่หนึ่งอันนี้หนึ่งนะไม่เลยนะไอ้หรอ
จ้า
เธอ
เออเอาเอาน้ำด้วย
อ่าเอาอ่าเอา
ada แห้ง
นี่ทุกคนฉารามได้มาแล้วเธออันนี้จะเป็นรวมมิตรกับไก่นะเธอ กะปกติสุกี้ไก่นี่ชามเท่าไหร่นะถ้วยเท่าไหร่นะ ห้าสิบแล้วรวมมิตรอ่ะ อ๋อเหมือนกันราคากันเองถ้าเธอฉลาดพี่อยากให้รวมมิตรนะเธอจากลูจีดิและกลมูบอร์เดอร์มาแค่เย่กลมูจีดิมีฮูแดงให้เยลาบอห่อห้าสิบบาท
อันนี้แห้งแล้วมันทำที่เราเยี่ยน้ำจิ้มเวียป่ะเยอะนะ
อ๋อแยกแยกไปเลยแยก
พี่จะ
จ้าน้ำลำไย
อ่าแล้วก็น้ำสองเป็นเท่าไหร่นะ อายกแก้วอายกแก้วแก้วสิบบาท
น้ำแก้ว
สิบบาทจริงนะไม่ใช่แค่ในคลิปนะ
จ้านี่ดูด้วยจ้านี่จะถ่ายจ้า
โอเคมีป้ายแล้ว กะระบีอาตอบบะฮาได้มั้ย
อืม
เดอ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 
อันนี้ก่อนครับ
แก้วน้ำส้ม
นี่แก้วสิบบาทก็โกตาก็มีตรงนี้ก็มี Kalau mari mak siapa kedas sikit kak ah atau kak ah jangok yo wi halu dah. Kak ah jangok kak ah kopi kak ah baik betong no ya betong kok แห้ง นะสำหรับใครที่อยากกินซุกี้ของยะลานะเธอมาได้เลยร้านกะอาเธอเดินมาปุ๊บ jumpa ya jangok muka sepa singa tu ya lah dah sini. ใช่ไหมกะอา
ใช่ค่ะ
กะอาเป็นคน friendly นะเธอไม่ต้องเรื่องเยอะ Kalau banyak bahasa di Kota Baru เดี๋ยวพี่ไปอีกก่อนนะครับทุกคน see you.
ร้าน